บายอยากเปิดตาที่สามนะ <laughs> นี่หมาที่บ้านนะคะ น่ารักมาก สุขภาพดีๆ มาตั้งแต่ด้านในออกมายันด้านนอกต้นไม้กัน เห็นพลังงานนะคะ ก็จะสวัสดียามเช้าจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูที่สวีเดนเขาจะเรียกว่า Hälsomässan นะคะ หรือว่าเป็นพวก Hälso นี่ก็คือว่าสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ Mässan นี่ก็คือเหมือนเป็นงานนิทรรศการหรือเป็นงานตลาดนัดอะไรประมาณนั้นบวกประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีของขาย อาจจะบอกว่างาน Hälsomässan นะคะ ที่สวีเดนนะคะ มันก็จะมีเกี่ยวกับพวกพลังงาน สุขภาพดีๆ มาตั้งแต่ด้านในออกมายันด้านนอกอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยจะเกี่ยวกับการ ฮีลลิ่ง การขายหินนะคะ หินพลังงานต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็จะมี massage มีนวด แล้วก็มีการแบบว่าปล่อยแบบว่าเหมือนพลังงานดีๆแนวนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง <laughs> นี่หมาที่บ้านนะคะ น่ารักมาก สวัสดีครับ แต่ว่าก่อนจะไปเราต้องไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้แดดร้อนและแรงมากทุกคน เดี๋ยวลูกๆของคุณแม่จะเสียชีวิต <laughs> ฉะนั้นเราต้องไปดูแลเด็กๆนะคะ ของเรา นี่เป็นกะเพรานะคะเอาใหม่นี่ก็จะเป็นสลัดนะคะ คลิปสลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ กะเพราที่นี่ หอมมากทุกคน ต้นหอมเป็นอะไรที่แบบว่าตัดแค่ต้นนะคะ ไม่ต้องถอนออกมาทางราก เธอขึ้นเองของเธอทุกปีค่ะ และขยายได้แบบว่าสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้พันธุ์ใหม่ไม่รู้พันธุ์อะไรทุกคน นี่ชื่อมัน Summer Breeze Cherry อืม คอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะคะ ที่จริงมันเป็นต้นสูงใหญ่นะคะทุกคน แต่เนื่องด้วยเห็นตอนไหม <laughs> เนื่องด้วยอากาศมันเย็นนะคะ มันก็เลยตาย แล้วคราวนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่ แล้วนี่ก็เป็นผักชีที่แบบว่าภาคภูมิใจมากทุกคนแบบใส่แกงได้เลยอ่ะ นี่ก็มาแอบเด็ดกินทุกวันทุกวันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพริกที่ซื้อมาจากร้านนะคะ ที่เขาแบบว่าปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อย ถูกมาก ห้าสิบคนเอง มาต้นประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าใหญ่เลยอะ และนี่คือ แมงมุมเพื่อนรักของเรา <laughs> ผักสดๆที่บ้านนะคะ จากสวนนะคะ <sighs> เขาบอกว่าหอมชื่นใจมาก ได้ฟีลที่แบบว่าแตกต่าง ว่าแล้วก็รดน้ำก่อน รดน้ำเสร็จแล้วได้เวลาเดินทางแล้วจ้า ทางสวยมาก
Hälsomässa.
หืมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อีกหนึ่งอึดใจพระพุทธ ถึงแล้วเย่
Jävligt mycket bil.
มาถึงแล้วค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปในงาน ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น วอนบูกรุดปะนะคะ เข้ามาดูนี่เลย ก็จะมีหินต่างๆนะคะ เป็นพวก หินพลังงานนะคะ ก็จะทำมาเป็นหลอดไฟ อะไรพวกนี้
Till mamma gått förbi.
สวยไหม
Titta vad den kostar.
เนาะ นี่พวกนี้จะเป็นพวกหินแร่ธาตุนะคะ เป็นหินแท้
Vi har ju sån hemma.
นี่
Ja,
สวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นเกลือนะคะ Det är salt.
Det är saltsten, ja.
อ๋อ
Annars ska du gärna smaka.
เป็นหินพลังงานที่แบบว่าเขามาทำเป็นหลอดไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ เป็นโซนแบบหินเกลืออะไรประมาณนั้นนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน
Vad kostar det då? Har du kortet med dig? Ja, då har du ingen.
ราคาแบบว่าเราสามารถจับต้องได้นะคะ ไม่หนักหนาสาหัส นี่ อันนี้สวยมากๆเลย เขาบอกว่าถ่ายได้นะคะ แต่อย่าถ่ายคน <laughs> ห้ามถ่ายตัวเขาเข้าไปด้วยแค่นั้นเอง โอเคได้ น่ารักมากๆ สวยมากเลยเนาะ
Så pengar, pengarna stannar i Sverige. <laughs> Yes, hej då.
ก่อนถ่ายทำนะคะ เราก็ได้ขออนุญาตเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็โชว์ว่าเราเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะคะ จะขอถ่ายวิดีโอได้ไหม เขาก็บอกว่าได้จ้า ไม่มีปัญหาเลย เธอสามารถถ่ายได้ทั้งหมดเลยนะ แต่อย่าถ่ายหน้าฉันเป็นพอจ้า แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เจ้าของร้านใจดีนะคะ เราก็เลยได้ภาพหินสวยๆนะคะ ที่เขาเอามาขายในงานวันนี้นะคะ เอามาฝากทุกท่านนะคะ ก็จะมีเครื่องประดับ มีสร้อย มีแหวน หรือจะเป็นหินประดับตั้งตามบ้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนคงจะได้ยินเสียงนะคะ นี่ อ้าว หายไปแล้ว ที่จริงมันจะมีเสียงป้องป้องป้องนะคะ จะมีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ที่นี่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับพวกพลังงาน แล้วก็หินสวยๆ ต่างๆ อย่างนี้ แล้วก็เป็นพวกยิปซี ไพ่ขายไพ่ อ่า พวกไพ่พลังงาน ไพ่โอราเคิล ไพ่ยิปซี แล้วก็จะมีเสื้อผ้า มีหิน มีเครื่องประดับต่างๆนะคะ นี่ก็จะมีเสียง ตอนนี้เราพักดื่มกาแฟกันก่อนนะคะทุกคนในเต็นท์นี้ เติมพลังแล้วเดี๋ยวเดินกันต่อจ้า เอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ส่วนมากนี่ก็จะเป็นแบบว่า อ่า พวกหิน ไพ่ทาโร่ ไพ่โอราเคิล เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นพวก อ่า นั่งสมาธิ healing Reiki healing แล้วก็พวกจับพลังงานนะคะ เอ่อแล้วก็จะมีพวก healer ทั้งหลายประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมานั่งจับพลังงาน เป็นไกด์ให้เรา หรือว่า เป็นคนอ๋อก็เป็นไกด์แหละเนาะ เป็นคนช่วยแนะนำแนวทางประมาณนั้นนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง อยู่ในอารมณ์ไหน เขาก็จะเหมือนสัมผัสพลังงาน ของเราแนวนั้นนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็จะมีหินขาย แล้วก็จะมีพวกอ่า meditation ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฆ้อง ไม่ว่าจะเป็นอ่ากลอง ไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไร ต่างๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แมสสันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านจ้ะ เรานะคะเป็นผู้ที่แบบว่าพยายามที่จะอาอยากเปิดตาที่สามนะคะ ให้ได้ เพราะว่าอยู่ที่ไทยเราเห็นเยอะไง แต่อยู่ที่นี่รู้สึกว่าพลังงานเขา เขาแบบว่าเขาสงบมากแล้วเขาแบบไม่ยุ่งซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ง่าย ๆ เราก็ได้ยินแต่เสียงแค่นั้นนะคะ แต่เราอยากเห็นไง เออ เราอยากเห็นด้วยตาทิพย์ของเราแนวนั้นนะคะ เราอยากสัมผัสโมเมนต์นั้น เราก็เลยไปซื้อ นี่ว่า ราคาไม่แพงนะคะ แปดสิบโครน แล้วก็ เราก็บอกเขานะคะว่าเราอ่ะพยายามอยากเปิดตาที่สาม แต่ก็ยังเปิดไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยไกด์เรานะคะ ว่าเราควรจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ตาที่สามมันจะพยายามเปิดได้เรื่อยๆนะคะ แต่เราต้องทำสมาธิให้มากขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ เข้าไป อยู่ในจุดที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณ ก็คือว่าจุดตั้งต้นของชีวิตของเราเอง คือจุดตั้งต้นของพลังงานวิญญาณของเราที่มาสิงสถิตอยู่ในร่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ลึกซึ้งดีและก็น่าตื่นเต้นดี สนุกดีค่ะชอบ แล้วก็เมื่อกี้เราว่าเราจะไปลองอ่าเกี่ยวกับพวก ที่พวกฆ้อง พวกกลอง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบว่าตีนะ ที่แบบว่าเขาทำด้วยหนังสัตว์อะไรประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูเป็นอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ แต่เขาไปประชุม meditation กันนะคะ เขาไปแบบว่าร่วมกลุ่มทำสมาธิกันแนวนั้น เราก็เลย อดเลยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดอะไรครั้งต่อไปนะคะ โอกาสหน้ายังไงก็เจอกัน มาดูกันว่าครั้งหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรหรือว่า เราจะนำเสนออะไรนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจากลากันไปเพียงแต่เท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ